สวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะสอนใช้ mod เปลี่ยน skin ตัวละครในเกม Mario Kart Deluxe นะครับ Mario Kart แปด Deluxe นั่นแหละ นะฮะซึ่งจะเปลี่ยนตัวละครจากทานุกิตรงนี้นะครับตามภาพเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวละคร Spyro the Dragon นะครับในซีรีส์ของเอ่อ Spyro นะฮะ ก็คือตัวเอ่อตัวมังกรตัวเล็กตัวนี้นะครับ สีม่วง นะครับ สำหรับ mod เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงมานะครับ แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับกด Manual Download แล้วกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แล้วก็อีก mod หนึ่งนะครับเอ่อ Lana นะครับ ก็จะเป็น mod ตัวละครเหมือนกันนะครับ จะมาแทนที่ตัวละครตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีในเกมแล้วกัน นะครับ เหมือนกันครับให้เลื่อนลงมาแล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับ อืม แล้วก็จะแปะลิงก์เว็บไซต์ mod ที่มันรวม mod ต่างๆ เพื่อนๆสามารถมาใช้ mod อื่นได้นอกเหนือจากที่ผมได้สาธิตให้ดูในตอนนี้ได้นะฮะ ก็จะมี mod เปลี่ยน skin รถ เปลี่ยน skin ตัวละคร เปลี่ยนเสียงเอฟเฟกต์ อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ประมาณนี้มีมีเปลี่ยนทีมด้วย มีเปลี่ยน map ก็มีนะครับ mod พวกนี้นะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้นะก็สามารถทำตามได้เหมือนเหมือนกันเลยนะครับสำหรับ Ryujinx ที่ใช้ก็จะเป็นเวอร์ชัน สี่แปดห้าเก้า ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดตัวล่างสุดเลยนะฮะที่เป็น Win เอ็กซ์ หกสิบสี่ ตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พี อาร์ mod ที่สนับสนุน mod ตัวนี้นะฮะที่เราจะมาสาธิตในคลิปนี้ให้ดูแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่ mod คร่าวๆประมาณนี้นะครับ mod content แล้วก็ ไอ ดี game แล้วก็ folder mod นะครับ แล้วก็ ROM เอฟ เอส ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ไฟล์ mod ที่มัน support ก็จะมีเขียนประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดนะฮะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของแต่ละเวอร์ชันนะครับ อันนี้จะเป็นสำหรับเวอร์ชัน Master นะ ที่มันมีการประสานล่าสุดในตัว Master ก็ รายละเอียดก็สามารถเลื่อนลงมาดูได้นะว่าเวอร์ชันไหนมันมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำคัญบ้างนะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับ หลังจากเราทำการดาวน์โหลดตัว mod มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mod ตัว Spyro เออ Spyro แล้วก็ตัว Lana ตัวนี้นะครับ อันนี้คือผมดาวน์โหลดมาแล้วนะ ก็หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ให้เปิดตัวโปรแกรมตัว Ryujinx ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปที่เกมเลยนะครับ ไปที่เกม Mario Kart แปด ตรงนี้กดที่ขวากด Open Mod Directory นะครับ อ่า อันนี้คือผมได้ทำการลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ตัวเอ่อ skin ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมานะครับ ตัว Spyro กับ Lana นะฮะ อ่า ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว Spyro กดคลิกเข้าไปใน WinRAR เลยนะฮะ กด ดับเบิลคลิกไป อ่า แล้วก็ลากไฟล์ ROM เอฟ เอส ตรงนี้นะครับ ลากมันมาวางไว้ทับตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวเอ่อ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลากมันลงมาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวทีมพิเศษนะครับ มันไม่มีในตัวที่ผมได้สาธิตไปเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นของตัวเอ่อ ลาน่านะครับ ก็ให้ทำการก๊อปคลาสเนี่ย เข้ามาในโฟลเดอร์ ROMFS นะครับ หลังจากเราลงตัว mod เอ่อ mod ตัว Sparrow เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการกดคลิกเข้ามา คลิกเข้ามาใน ROMFS นะครับ แล้วทำการลากตัวคลาสเนี่ย เอาลงไปทับตัวตรงตัวคลาสตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นว่าถ้าก็ลงเสร็จแล้วนะสำหรับ mod นะฮะ ประมาณนี้ ก็ปิดมันไปได้เลยนะครับ อ่า ก็กดเข้าเกมไปเลยนะฮะ กดเข้าเกมตัว Mario Kart แปด ได้เลย อันนี้ก็ต้องรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะฮะ พอดีผมใช้ตัว พี พี ดี ซี ด้วยนะฮะ มันจะทำให้เกมโหลดเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าในก่อนที่มันจะโหลดเร็วขึ้นเนี่ย มันก็จะโหลดตัว cache ที่เราได้ทำการ ใช้ไปก่อนหน้านี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครตัว skin mod ที่เราได้ทำการลงไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ มันจะมีบาง mod ในตัวเว็บไซต์เกม Banana นะครับ มันจะมีบาง mod ที่มันไม่สามารถใช้ได้นะฮะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องเอ่อดูดีๆนะฮะ บาง mod เท่าที่ผมลองเนี่ยมันจะมีบาง mod ที่ใช้ไม่ได้นะครับ เปลี่ยนได้ทุกตัวเลยนะฮะ ประมาณนี้ ตัวเกมผมใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลย อ่า อันนี้ก็คือ mod ที่ผมได้ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นตัวลาน่านะฮะ ก็จะแทนที่ตัวละครดิสนีย์นะฮะ ส่วน mod Sparrow เนี่ย ก็จะแทนแทนตัวละครเอ่อ ทานุกินะครับ ในตัวนี้นะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวเอ่อมังกรตัวนี้แล้วกันนะครับ กดคลิกไปเลย เลือกรถที่ต้องการเลยนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น mod ที่ผมได้ลงเหมือนกันนะครับ ไอ้ mod skin ล่มนะฮะ เปลี่ยนจากไอ้ mod สีฟ้าๆปกติเป็น mod สองพันยี่สิบ แทนนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็เลือกด่านปกติเล่นได้เลยนะฮะ แล้วแต่เลยเพื่อนๆชอบด่านไหนก็เล่นด่านนั้นนะฮะ ก็เป็นว่า mod ก็ใช้ได้นะฮะ เพื่อนๆก็สามารถทำตามแล้วก็ เอาไปใช้ได้นะครับ แน่นอนว่ามัน mod ตัวนี้มันใช้กับ Yuzu ได้เหมือนกันนะครับ Yuzu ก็ใช้ได้เหมือนกัน เอาไปลองได้นะฮะ หลังจากนี้เพื่อนๆก็ดูผมเล่นไปแล้วกันนะฮะ รอบที่ห้าแล้วนะ รอบสุดท้ายนะฮะ ก็เป็นว่าประมาณนี้นะครับสำหรับการลง mod เปลี่ยน skin นะฮะก็ เท่านี้นะเพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์แล้วก็ลองใช้กันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอในคลิปตัวต่อๆไปแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ